เย้ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาสอนวิธีปรับความสว่างให้ภาพด้วย Curve กันนะคะ ทุกคนก็คงจะงงว่า Curve คืออะไรคะ Curve คือสิ่งที่หน้าตาแบบนี้ ทีนี้ไออันเนี้ยมันจะปรับได้2แบบ คือไปที่ตรง Image Adjustment แล้วก็ Curve นะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะไม่เอาอันนั้น เพราะว่าไม่ชอบ <laughs> ก็ให้ทุกคนเปิดรูปภาพขึ้นมานะคะ แล้วก็ปลดล็อก layer ด้วยการลากเอาแม่กุญแจมาใส่ถังขยะนะคะ แล้วก็เลือกตรงกลมๆที่เป็นแบบกลมๆครึ่งซ้ายขวาขาวดำ นั่นแหละ ก็เลือก แล้วก็เลือก curve นะคะ ทีนี้มันก็จะขึ้นไอ้เส้นกราฟแบบนี้ขึ้นมาเนาะ วิธีปรับความสว่างนะคะ ให้เราดึงเส้นกราฟขึ้นมาอย่างนี้นะคะ ถ้าหากว่าตรงสีขาวมันสว่างแล้ว แต่ว่าแบบคือตรงที่มันสว่างมันสว่างไปแล้ว แต่ตรงที่มันมืดอ่ะมันยังสว่างไม่พอนะคะ ก็ให้ดึงเส้นกราฟข้างๆขึ้นมาอีก มันก็จะดึงขึ้นมาขาวได้เท่านี้เลยนะคะ อันนี้ก็เป็นวิธีปรับความสว่างง่ายๆนะคะ แต่อันนี้มันจะขาวเกินไปหน่อยแหละ <laughs> ก็ดึงลงมานิดนึง สามารถปรับได้ตามสะดวกเลยนะคะ จริงๆมันเป็นเครื่องมือที่เอาไว้ใช้ปรับสีภาพนะคะ ไม่ใช่แค่ปรับความสว่าง เราสามารถเลือกได้ว่าเราจะปรับสีอะไรด้วยการมาตรงนี้ ตรงนี้มันเป็น RGB ใช่ไหมคะ มันก็เลยปรับทุกสีขึ้นตามกราฟของเรา แต่ถ้าหากว่าเราดึงมันออกมา เราจะเห็นว่ามันมี RGB ก็คือ red green blue นะคะ แล้วถ้าหากว่าเราเลือกสีไหนเนี่ย แล้วเราดึงกราฟขึ้นเนี่ย มันแปลว่าเราจะดึงสีของสีนั้นขึ้นมา คือแบบสมมติถ้าหากว่าเราเลือก blue ใช่ไหม แล้วเราดึงเส้นกราฟขึ้นเนี่ย มันก็จะเพิ่มสีน้ำเงินขึ้นมา ประมาณนั้น ก็ลองไปเล่นกันดูนะคะ ไม่ยาก คลิปนี้แค่สอนปรับความสว่างอย่างเดียวเนาะ ก็เท่านี้ก็ถือว่า success แล้วนะคะ ต่อมาก็คือความแตกต่างของเครื่องมือ Curve ที่อยู่ตรงกล่อง layer กับข้างใน Image Adjustment ตรงนี้นะคะ ก็คือถ้าหากว่าเราเลือกตรงกล่อง layer เนี่ย มันจะขึ้นมาเป็น layer Curve อย่างนี้เลย มันจะเป็น layer แยกขึ้นมา แต่ถ้าหากว่าเราเลือกที่รูปภาพ แล้วมาที่ Image Adjustment เดี๋ยวทำให้ดูนะคะ อันนี้ปิดตา layer นี้ไปก่อนนะ อันนี้คือภาพต้นฉบับเลยนะคะ ก็ถ้าหากว่าเราเลือกแค่ layer ของเรา เราปลดล็อก layer แล้วก็มาที่ Image Adjustment แล้วก็ Curve นะคะ มันก็จะได้ไอ้กราฟอันนี้หน้าเหมือนกันเลยนะ มันคืออันเดียวกันเลยอะเราก็แค่ดึงมันขึ้นเหมือนกัน วิธีทำมันคือเหมือนกันเลยอะ แต่ว่าพอเรากดโอเคแล้วอะมันจะไม่มี layer ขึ้น แต่ภาพเรามันจะเปลี่ยนไป แค่นั้นเอง ซึ่งทำให้การที่เราจะกลับไปปรับแต่งมันอีกเนี่ยทำไม่ได้แล้ว คือเหมือนกับว่าถ้าหากว่าเราอยากให้มันเอ้ยกลับไปมืดอีกอะอะไรอย่างเงี้ย แล้วเรากลับมาที่ Image Adjustment แล้ว Curve อีกทีหนึ่งอะกราฟมันจะคือเส้นนี้ แล้วเราก็จะต้องดึงลงอย่างนี้ใช่ไหม ทีนี้มันก็ไม่เหมือนเดิมแล้วอะคือแบบสมมุติเราอยากให้มันกลับไปมืดเหมือนเดิมเงี้ย มันไม่เหมือนเดิมแล้วไง ซึ่ง <laughs> จริงๆอ่ะคือจะปรับ แบบ กดย้อนหลังมันก็ได้แบบกด undo มันก็ได้อะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าหากว่าเราทำไปไกลๆแล้วอ่ะคือแบบ ปรับแต่งภาพไปหลายขั้นตอนมากๆแล้วอะไรเงี้ยจะกลับมาทำมากด undo เงี้ยทุกอย่างมันก็จะหายไปหมดเลยใช่ไหม โอเค ก็เพราะฉะนั้นการใช้ curve ตรงนี้เนี่ยมีประโยชน์มากนะคะเดี๋ยวเราขอย้อนกลับไปเหมือนเดิม อ่ะ อันนี้ภาพต้นฉบับแล้วเราก็ใส่ curve ที่เป็น layer ตรงนี้นะคะ ประมาณนั้น ก็ง่ายๆ so simple แค่นี้เองนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบนะคะ ยังไงหายไปนานเลยนะคะ เพราะว่าคิดไม่ออกว่าควรจะทำอะไรนะคะ ยังไงถ้าหากว่ามี how to อะไรที่อยากให้สอนใน Photoshop ก็บอกกันได้นะคะ ก็ขอบคุณทุกคนมาก บ๊ายบาย